นิว เจอแล้วเจอแล้ว
เอ๊ะ มีเสียงรถไปแล้วนี่ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าเขาเป็นใคร
โอเค โอเค แล้วฉันทำอาหารรอนะ
เอ้า มาแล้วเหรอ มาเข้ามาสิ เป็นไงบ้างล่ะ หากันเจอไหม มา เอามา เอามา ไดอารี่ล่ะ กดที่ เอามาสิ โอเค กรุณาหลับตาด้วยนะฮะ หลับตา
โอเคค่ะหลับตานะคะ
เก็บตากันได้แล้วครับ
สองเออ
ถึงสถานที่ที่พวกคุณต้องมาไขปริศนาที่นี่แล้วล่ะ ภารกิจสุดท้าย ภารกิจที่3มันไม่ใช่ภารกิจนั้น
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
พวกคุณต้องเอาของที่พวกคุณได้มาเนี่ย ไปอัญเชิญพวกเขา ไปอัญเชิญบางสิ่งบางอย่างมา ตามผมมาครับ ครับ โอเคครับ ยืนกันเรียงวงกลมใหญ่ๆครับ มานี่ครับ คุณเออร์เลอร์มายืนอยู่ตรงนี้ มีคนเดียวที่ไม่ได้ของศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือ ของชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือเลือดของพวกเรานั่นแหละ อยู่ในตัวของป้าเขาครับ ก็คือให้พวกคุณนั้น เผามันทิ้งครับ เผามันทิ้งให้หมดเลย เผาทิ้งให้หมด พวกจริงๆแล้วสิ่งที่พวกคุณนั้น ผมจะต้องหายไป ลาก่อนนะครับ ได้เวลาเจอคุณ
ตื่นกันแล้วเหรอ สวัสดีครับพวกคุณนั้นอาจจะเป็นพวกพี่ๆของ คุณนายท่านยิ้มใช่ไหม คุณบริการครับเขาเป็นใครกันเหรอ พวกเขาเป็นใครกันเหรอครับ ถ้าเกิดเขาพูดแบบนั้นก็ สวัสดีครับพวกคุณถูกมัดไปอยู่ว่าคุณไม่สามารถออกมาได้นะ จนกว่าท่านนี้เขาจะบอกให้หนูปล่อยคุณ บริการคุณไปได้ละ
สวัสดีที่ไหนเหรอ
คุณบริการครับคุณไปได้ละเดี๋ยวผมจะคุยกับข้าเอง
อ่า
มีอะไรจะถามไหมครับ
อ่ารู้สึกละเมอจัง
มีอะไรจะถามไหม
คุณ คุณเป็นใครอ่ะ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือฐานลับครับ ทำไมงั้นเหรอ
เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าคุณเป็นใครคะ
ฉันคือลูกน้องของคุณดีม
เป็นเจ้าสาวหรือไม่
รับครับ
เจ้าสาวจะรับเขาเป็นภรรยาหรือไม่
ครับค่ะ
โอเคงั้นก็ถูกเลย
อ้าวสวัสดี มีอะไรหรือเปล่า
หายไปไหนมานะ
จะบอกว่า แต่โรงเรียนใกล้เปิดแล้วนะ เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปน่ะ ฉันว่าพวกนายจะเข้าใจฉันมากกว่านี้นะใกล้เวลาเปิดเรียนละ